ธรรมที่11ครั้งที่80ตอบปัญหาคุณทรายถึงข้อที่8ให้ตัดวัฏสงสารขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกคน โทสะนกามจบไปแล้วตัณหา ตอนนี้โทสะ อาตมา ได้รวบรวม วิธีระงับดับโทสะ ที่พระเจ้าตรัสแล้วก็เอาพระสูตรอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องโทสะเนี่ย มารวบรวมไว้ ได้ประมาณเกือบ40ข้อนะ ก็พิจารณาดู แล้วก็ลองไปทำแต่ละข้อแต่ละข้อ นะ อาตมาว่าก็ดีนะ โดยเฉพาะผู้หญิงอะ ผู้หญิงมีโทสะเป็นกำลังนะ <laughs> เด็กมีความร้องไห้เป็นกำลัง สมณะมีขันติเป็นกำลัง <laughs> วิธีที่หนึ่ง อาศัยพระธรรมบทที่22ข้อ162หน้า มัน161 62เลยเอ้ย เล่ม34ผสม ข้อ6ไอ้ข้อ691ด้วยผสมกันนะ พยายามระลึกถึงความดีของเขา นะ ข้อหนึ่ง คือพยายามระลึกถึงความดีของเขาอ่ะ คือเราระลึกถึงความดีของเขาเราจะ ให้อภัยเขาได้ระดับหนึ่ง ข้อสอง พิจารณาว่าถ้ากายเขาอ่ะ กิริยามารยาทเขามีอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ดี กิริยามารยาทเขาไม่ดี แต่วาจาเขาดีนะ เขาพูดเพราะเขามีสัมมาคารวะเวลาพูดเนี่ยนะ เราก็ เลือกเอาส่วนที่ใช้ได้แล้วก็จากไป พระเจ้าเปรียบเหมือน เราเป็นเอาผ้าเก่าๆผ้าสมัยก่อนผ้าบังสุกุล ผ้าที่เขาทิ้งแล้วอ่ะ ผ้าห่อศพบ้าง ผ้าที่เขาไม่ใช้ก็ทิ้ง เราก็เลือกเอาส่วนดีๆมาส่วนดีๆของผ้านะ แล้วมาตัดส่วนที่มันเน่าผุเผลอทิ้งไป แล้วเอาส่วนดีๆมาเย็บก็เลยทำเป็นจีวรนี่ไงเห็นไหม แล้วมาคลุกกับไอ้ เปลือกไม้ให้เป็นสีย้อมฝาด สีเป็นคล้ายๆสีค้ำๆหน่อยแต่จะมาใส่นี่เพราะว่าไม่ต้องซื้อไง เพราะจีวรสีแบบนี้มีเยอะ อาตมาก็เศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องซื้อ ตั้งแต่อาตมาบวชมันยังไม่เคยซื้อจีวรเลย เพราะผ้าแบบนี้มันเยอะ ส่วนผ้าสีเปลือกไม้อ่ะ มันจะต้องซื้อหา แล้วอาตมาก็ไปเทศที่ไหนก็บอกแล้วไม่เคยไปรับค่าเทศค่าสอนใครเลยก็ให้มาก็ส่งคืนให้เขาเป็นประโยชน์แก่คนอื่นไป ก็เลยต้องประหยัด มาก็โอเคเอาผ้าที่มันห่อร่างกายไว้ได้ก็ถือว่าใช้ได้ งาน เนี่ยวาจางาน เหมือนเอาผ้าบังสุกุล ที่เขาใช้แล้วเนี่ยเอามาปะ ไอ้ที่ดีๆมาปะแล้วทำเป็นจีวร เนี่ยเธอจะเห็นว่าเป็นตา เป็นตารางอ่ะ แล้วที่มันเย็บอะไรเป็น ก็คือเป็นการออกแบบของพระอานนท์ เอ๊ะจะออกแบบจีวรยังไงก็เลยถึงท้องนาท้องนามันจะมีคันถนนไอ้คันกั้นใช่ไหมล่ะคันกั้น เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เลยมาทำจีวร เขาไม่ได้ระบุแล้วว่ามันจะต้องเท่านี้ส่วนเท่านี้ส่วนไม่ได้ เขาปะให้มันเป็นรอยต่อไง ก็ทำเหมือนคันนา ทีนี้ไอ้สมัยเนี้ยเราไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ สมัยก่อนนั้นผ้ามันหายาก นะ ผ้าหายาก ก็เลยต้องทำแบบนั้น แต่สมัยนี้ผ้าเยอะแยะหมดเลย ของดีๆก็ทิ้งเยอะเลยราคาถูก นะ ผ้าดีๆ เราก็มาตัด ตัดมาแล้วก็มาเย็บทำเป็นคัน เนี่ยไม่เข้าใจ ผ้าเขาดีๆอ่ะ ก็ตัดมันไม่คือไม่ต้องทำอะไร เย็บเท่าที่พอห่มได้แค่นั้นก็พอแล้ว แต่เราไม่เข้าใจวัตถุประสงค์เป้าหมายไง เราก็ไปตัดเอาผ้าดีมาตัดแล้วมาเย็บต่อกันเป็นคันนา <laughs> เสียเวลาเสียเศรษฐกิจเปล่าๆนะว่านะ <coughs> เอาละไอ้เรื่องนี้ก็นอกประเด็นไป แต่ก็อยู่ในซึ่งถ้าเรายิ่งศาสนาพุทธเนี่ยเน้นที่สาระประโยชน์ พระเจ้าบอกเลิกที่ดีที่สุด คือเลิกที่สะดวกที่สุดสำหรับเราเนี่ยเลิกที่ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปดูหมอ ไปให้หมอดูอะไร ไม่ต้องนะ นี่เป็นข้อสอง ข้อสาม กายเขาดีนะเขานอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนแต่วาจาไม่ดีตรงข้ามเมื่อกี้กายไม่ดีแต่วาจาดีแต่เนี้ยกายเขาสุภาพเรียบร้อยแต่วาจาพูดแล้วไม่ดี นะ แหมวาจานี่ก็แหมอาตมาก็ นึกถึงตอนเป็นหนุ่มทุกที ขึ้นรถประจำทางรถต่างจังหวัดอะ <coughs> มีนักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่งโอ้หุ่นดี สวยใช่ สูงยาวเขาดีเหมือนกันนะ เจอกัน จีบจะจีบเขาว่างั้นเถอะ อาตมาบอกน้องอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่โรงเรียนนี้ค่ะโอ้โห ใจอาตมาแป้วถึงกระตุ่มเลย ก็เลยจบแล้วนั้นก็ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันเท่าไหร่เลย โอ้แต่เนี่ยไอ้ภาษาแต่ภาษาที่วาจาไม่ดีไม่ใช่ภาษาที่พูดมัน เหมือนกระเทยอ่ะมัน <coughs> นะ วาจานี่คือพูดไม่ไพเราะ พูดแล้วก็เป็นคำหยาบนะ เนี่ยกายดีแต่วาจาไม่ดี พระเจ้าก็บอกเปรียบเหมือนเราเดินทางไกลเนาะ เดินทางไกลเหนื่อย อยากกระหายน้ำก็เห็นสระน้ำ แต่สาหร่ายมันคุมอ่ะมันคุมที่สระน้ำอ่ะ แหนก็คุมไว้อีกทั้งแหนทั้งสายคุมไว้ แต่รู้ว่ามันเป็นสระน้ำต้องมีน้ำไปดื่มมาแหละ เราเดินมาจะดื่มน้ำทำไง นะ เราก็ต้องใช้มือสองข้างหรือทำไงแหวกสลายแหวก สลายแหวกแหนออกไป แล้วก็ใช้มือช้อน น้ำอ่ะแล้วก็มาดื่ม คือเอาแต่เนื้อหาสาระแล้วเราก็จากไปพอกระหายน้ำพอเป็นประโยชน์ เนี่ยมองในส่วนดีของเขา อ่ะทีนี้ข้อสี่ 1 2 3นี่ข้อสี่แล้วนะ ข้อสี่นี้แยกเป็นสองข้อ นะ กายงามนะ แต่วาจาไม่งาม กายไม่งามวาจาก็ไม่งาม แต่เขาเลื่อมใสทางใจ นะเขาใส่ใจทางธรรมดีนะ แต่กายกิริยาไม่ดีวาจาเขาพูดไม่ดีแต่เขาก็เลื่อมใสใส่ใจธรรมะดี ตามสมควร ตั้งใจฟังดี พุทธเจ้าก็บอกเปรียบเหมือนน้ำเล็กน้อยเราก็หายน้ำเดินทาง ผ่านทายกันดารแล้วก็นี่มีน้ำอยู่เล็กน้อยในรอยเท้าโคอ่ะ เราทำไงเราก็หายน้ำอ่ะ เราก็ต้อง ก้มลงคุกเข่าก้มลงแล้วเอาปากดูดน้ำที่มันขังที่รอยเท้าโค รอยเท้าโคเวลามันเหยียบดินแฉะๆใช่ไหม มันก็มีน้ำขังเวลาฝนตก ก็พอดื่มได้ ดูปุ๊บเคยดื่มไหมล่ะอาตมาเคยดื่ม ดื่มไปปุ๊บอย่าดูดแรงนะพอดูดแรง ไอ้ขี้ดินมันจะเข้าปาก นั้นดูดเบาๆปุ๊บนั่นเองนะ ในรอยเท้าโค ก็ยังพอประทังชีวิตเราได้ เนี่ย นะ ทีนี้ข้อ 4.2 กายไม่งามวาจาก็ไม่งามอีก แต่ใจเขาไม่ใฝ่ใจธรรมะเลยไม่สนใจธรรมะเลย ไม่มีความเลื่อมใสตามกาลอันควรเลย เราก็คิดว่า <coughs> เราก็ตั้งความปรารถนาว่า เอ็นดูเขาเมตตาเขาอนุเคราะห์เขา ให้เขาโอ้จง บ่อยเขาละกายทุจริตวจีทุจริตให้กายไม่งามวาจาไม่งามคือทุจริตทางกายทุจริตทางวาจา นะ เราก็บอกเขาเขาไม่ฟังอีกไม่ต้องมาเสือก เรื่องกูกูเป็นกูเงี้ย งั้นนะ ไม่ฟังเราจะด่าเราอีกนะ ใจก็ทุจริตอีก เมื่อกี้กายไม่งามไอ้กายทุจริตวจีทุจริต แต่ก็ใจมันเขาสุจริตนะ เนี่ยแต่เนี่ยทุจริตทั้งกายวาจาใจเลย เราขอเขาขอให้ถ้าเขาตายไปขอให้ไปเกิด ในที่ดีๆเถอะนะ ขอให้เขา อย่าเพิ่งตกอบายทุกขติวินิบาตนรกเลย เปรียบเสมือนคนป่วยเดินทางไกลเนาะ ผ่านทางไกลกันดาร ผ่านทางไกลกันดารมา ผ่านไอ้ที่เดินทางผ่านมันก็ไกลมากแล้ว ไอ้ข้างหน้าก็ไกลไม่รู้จะออกจาก ทางไกลกันดารหลงป่าเนี่ยจะไปยังไง เดินไปเรื่อย ไอ้โจรก็ชุกชุมอีก นะ อาหารยาหมอก็ไม่มีหมด ผู้นำทางไปก็ไม่มี ก็ขอเถิดขอให้มีใครมานำทางเขา ส่วนเราแนะนำเขาไม่ได้หรอกไม่รู้จะว่าไง ก็ขอให้เขาได้เจอ คนที่มีเมตตาบอกสอนเขาแล้วเขาฟังเถิด ก็แค่ตั้งใจปรารถนาดีกับเขาแค่นั้นเอง นะ <coughs> นี่ข้อ 4 เนี่ยตกลงข้อ5กายทั้งกายทั้งวาจาและใจ เขากายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ทั้งฝั่งทั้งฝ่ายใจธรรมะ เราควรจะสนใจเขาในทุกๆส่วน ทุกๆสิ่งของเขาในเวลานั้น เปรียบเหมือนน้ำสระ จืดสนิทเย็นสะอาดมีท่าเทียบมีหน้าลื่นลม แล้วก็เข้าไป ดื่มน้ำได้สบายใจ นะ เราก็หายเหนื่อย พอหายเหนื่อยเราก็ฟัง เราก็นอนหลับสบายอีก เนี่ย เดินทางไปกันดารแล้วมาเจอกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตแล้วเราก็สบายใจ นะเปรียบเสมือนสระใสสะอาด เราเข้าไปดื่มน้ำเล่นนอนเล่นหลับสบาย ฟังท่านพูดไป นะ แล้วก็อาบน้ำบ้างดื่มน้ำบ้าง แล้วขึ้นมานั่งบ้างนอนบ้าง ที่ร่มไม้ ใกล้สระนั้น นะ <coughs> นี่คือ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง อุบายกำจัดความอาฆาต อาศัยพระไตรปิฎกที่12ข้อ161หน้า264นะ อุปพุทธเจ้าบอกว่า ว่าด้วยอุบายกำจัดความอาฆาตสูตรที่หนึ่ง นะ อุบายกำจัดความอาฆาต5ประการ เป็นเครื่องกำจัดความอาฆาตอาฆาตสายโทสะใช่ไหม ที่เกิดขึ้น นะ สามารถแก้ได้อย่างสิ้นเชิง5ประการคือ เราควรจะเจริญเมตตาต่อบุคคลที่เกิดอาฆาตแก่เรา คือเขาโกรธเคืองเราอ่ะอาฆาตคืออาฆาตมาตร้ายเรา นะ เราต้องเมตตา กฎหมาย112เนาะ เขาบอกว่า คนที่อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ นะ ก็จะมีโทษถึงติดคุกนะ ในหลวงท่านก็ไม่ประสงค์ที่จะเอาความผิดกับใครหรอก ทีนี้ประยุทธ์มาพูดเข้า คนว่าในหลวงไม่ต้องการเอาผิดใครก็เลยมาอาฆาตมาตร้ายด่าใส่ร้ายสารพัดเลย ในที่สุดประชาชนก็ทนไม่ไหว ไปใส่ร้ายก็ฟ้องเงิน นะ <coughs> เนี่ยความเมตตา ศาสนาพุทธบอกเมตตาต้องพึงประมาณ ถ้าเมตตาเกินไปเนี่ยเราจะพังได้ ช่างเราเห็นเสือเมตตาเสือเงี้ยเอามือไปลูบหัวเสือมันง่ำเธอ มันเหมือนแมวตัวนี้มันตัวใหญ่เว้ย เอามือไปลูบมันงับเธอเลย เมตตาต้องพึงประมาณ อย่าไปลูบหัวเสือ แต่ลูบหัวแมวได้ แต่เสือตัวน้อยๆลูบได้นะ ตัวใหญ่ไปลูบมันงับเอา เท้ามันก็เกือบหน้าเราแล้วนะ เมตตาต่อบุคคลที่อาฆาตเรา คือสายโทสะกับเราอ่ะ เราต้องเมตตาเขา เมตตาคือมันมีเมตตา พรหมวิหารสี่ เมตตาคือ ต้องการให้เขาพ้นทุกข์กรุณาก็ลงมือช่วย มุทิตา เขาพ้นทุกข์ได้แล้วก็ ดีใจเขาด้วย ถ้าเขาไม่ฟังเขาพ้นไม่ได้แล้วก็อุเบกขา เราทำดีที่สุดแล้วได้แค่นี้ก็คือแค่นี้นะ หนึ่งเมตตา สองกรุณาเห็นไหม พรหมวิหารสี่นะพูดง่ายๆกรุณาคือลงมือ ช่วยเขา อย่าไปโกรธเขา นะเขาโกรธเราเขาบอกพุทธเจ้าบอกว่า คนโกรธก่อนแล้วเราไปโกรธอีกทีเนี่ยเราบาปกว่าคนโกรธครั้งแรก คนโกรธครั้งแรกเขาไม่รู้หรอกเพราะเขาไม่มีตาทิพย์ ไม่มีตาปัญญาเขาไม่พอใจก็ดุด่าดุด่าว่ากล่าวไปเลยแหละ แต่เรารู้อะ ถ้าเรารู้เขากำลังโกรธอยู่เนี่ยเรามีตาทิพย์นะ <laughs> เราก็ต้องอย่าโกรธเขาเลยเขาไม่รู้ พูดเขาดีๆใจเย็นใจเย็น นะ แหมอาตมาก็นึกถึง ตอนเป็นหนุ่มๆแล้วมีแฟนเนี่ยนะ พอมันโกรธมาเราก็ไปโอ๋เข้าไปกอดเขาเดี๋ยวเงียบ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะ มันโกรธขึ้นมาก็เงียบ ไปกอดโอเดี๋ยวถูกถีบ มันก็ไม่ได้แล้วแต่กาลเทศะนะ ให้เราเจริญเมตตาไปช่วยเหลือเขา ไม่ต้องไปโกรธตอบเขา ช่วยเขาได้ช่วยอะไรก็ได้ก็ช่วยไป มีของอะไรก็ นี่ฉันไปนู่นซื้อของมาฝากเธอไม่ต้องสนใจ อาตมา ไปอยู่ที่ภูผาเนาะที่ภูเขาอะ <coughs> คือสมัยก่อนนั้นพระบวชใหม่ๆให้ไปอยู่ บนภูเขาอากาศหนาวๆ5 พรรษา อาตมาก็ มีเพื่อนพระเนี่ย ที่ว่า สนิทกัน พอสนิทเขาเราพูด เราก็นึกว่ามันไม่โกรธเรานะ เราพูดไปล่วงเกินเขาก็โกรธเราขึ้นมาเลยนะ ก็เลยในแง่คิดว่า เพื่อนเนี่ย คนเราเนี่ยถ้าทำเป็นไม่รู้เนี่ย เขาเกลียดเรานะเราไม่รู้ เขาเกลียดไม่ชอบเราเราไม่สนใจ ทำเป็นไม่รู้เนี่ย ศัตรูจะเป็นมิตร แต่ถ้ามิตรเนี่ยเป็นเพื่อนเนี่ยถ้าทำเป็นสนิทเนี่ยพูดไม่เกรงใจนะจะกลายเป็นศัตรูเรา เคยเห็นไหมล่ะกินเหล้าโดยการข่าวนี่แหละเยอะแยะ กินเหล้าโดยการพาไปกินเหล้าโดยการกินกินเดี๋ยวมันฆ่ากันเลย พอมันสนิทแล้วพอเมาแล้วมันไม่รู้สติพูดไปล่วงเกินเขา เขาถือสาขึ้นมาเขาเล่นงานเลย เนี่ย ถ้าทำเป็นไม่รู้ซะ ศัตรูจะกลายเป็นมิตร เป็นศัตรูเราทำเป็นไม่สนใจอะ ฉันคิดถึงเธอนี่มาของซื้อของมาให้เอาของไปเยี่ยมเยียนอะไรเนี่ยเขาจะกลายเป็นมิตร แต่ถ้าเราสนิทกับปุ๊บเนี่ยเราไม่เกรงใจเขาไง พอไม่เกรงใจเราก็พูดอะไรเกินไป ยืมเงินเขาเนี่ยไม่เกรงใจ ยืมเงินเรื่อยๆมันจะอันนี้มัน ไม่อยากคบว่าคบมันจะยืมเงินอยู่เรื่อยกูก็อึดอัดแล้วมันยืมแล้วไม่คืนซะอีกนะ แม่ ไม่รู้จะทำไงเนี่ย จำไว้ นี่ของอาตมาใช้เองนะ มิตรถ้า ทำเป็นมิตรเนี่ยถ้าทำเป็นสนิท มิตรจะกลายเป็นศัตรูเรา แต่คนที่เป็นมิตร เอ้ยไม่ใช่คนที่เป็นมิตรเนี่ยนะทำเป็นสนิท มิตรจะกลายเป็นศัตรูแต่ถ้าศัตรูคนที่เกลียดเราเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ศัตรูจะกลายเป็นมิตร นะแต่ลองไปใช้ดู ข้อ3 <coughs> ก็เจริญอุเบกขา เมตตากรุณาอุเบกขานะ <coughs> เราก็วางซะอย่าไปถือสา คนคนนี้เขาก็อย่างเงี้ยวางซะ เราเห็นเขามานานนี่เขาก็เป็นเขาอย่างนี้แหละ เราก็อุเบกขานี่ข้อ3ข้อ4ไม่ลึกถึงไม่มนสิการถึงเขา ไม่ต้องนึกถึงเขา ไม่พึงนึกถึงเขาไม่พึงมนสิการถึงบุคคลคนนั้น อย่าไปนึกถึง เพราะถ้าเรานึกถึงแล้วเราจะหงุดหงิดทุกทีเลยอย่าไปนึก เพราะถ้าเรานึกถึงความไม่ชอบบ่อยๆบ่อยๆเราจะเพิ่มความโกรธ เพิ่มความเกลียด เอาเธอลองดู ถ้าเธอนึกถึงศัตรูบ่อยๆความเกลียดของเธอกลับไปคนนี้มันจะมีมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเธอเป็นไม่สนใจลืมๆไปมันลืม หรือลืมเองอะ เพราะงั้นเธอลองไปพิจารณาดูนี่เป็นข้อ4นะ พอสมควรแก่เวลาแล้วกันอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ